สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเรชมาจาวรานะคะ แพทย์อายุรศาสตร์ต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเบาหวานนะคะ เบาหวานเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้หลายระบบนะคะ ทั้งระบบหลอดเลือดเล็กและหลอดเลือดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องอาหารนะคะ อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราก็ควรจะเน้นทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ มากกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวค่ะ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็เช่นเป็นพวกข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หรือว่าถ้าเป็นพวกเส้นอย่างอื่นก็เป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นยกเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทานพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เช่นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เครื่องดื่มที่ทำให้น้ำตาลดูดซึมเร็วๆ เช่นอาจจะเป็นน้ำอัดลมนะคะ น้ำหวาน น้ำผลไม้ พวกนี้ก็จะมีระดับน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้มีการดูดซึมน้ำตาลค่อนข้างเยอะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งขึ้นเร็วนะคะ เน้นเป็นกลุ่มผัก ส่วนผลไม้ก็เน้นผลไม้ที่รสชาติไม่ได้หวาน มีจำนวนน้ำตาลต่ำนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายก็ควรจะออกกำลังกายทั้งแบบ cardio แล้วก็ weight นะคะ อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เพื่อช่วยลดเรื่องของน้ำตาล แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อที่จะทำให้นำน้ำตาลไปเผาผลาญนะคะ อันที่สามก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์เราก็เป็นอันนึงที่ส่งผลนะคะ ความเครียดเนี่ยทำให้มีการเพิ่มของระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ทำให้มีผลต่อระดับน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะมีส่วนช่วยได้นะคะ อันที่ห้าก็คือเรื่องของอ่าถ้าเกิดเราเป็นเบาหวานแล้ว แล้วเราได้รับยาไม่ว่าจะเป็นยายาหรือว่ายาฉีดที่รักษาเรื่องของเบาหวาน ก็ควรจะพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ดูแลใช้ยาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พบแพทย์เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนและรักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ